ไป ครับ
อาตมาจะกล่าวถึงประวัติของวัดพระมหาธาตุวชิรมงคล เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ 2483 โดยเจ้าอาวาสพระเทพวชิรากร พระอาจารย์ชัย ท่านได้ปฏิบัติธรรมที่พุทธคยา และมีแนวคิดว่าประชาชนชาวไทยที่ยังไม่ได้ไปสักการะที่อินเดียที่พุทธคยาก็ยังมีมาก ก็เลยมีความปรารถนาที่จะสร้างพระธาตุพุทธคยาที่วัดมหาธาตุวชิรมงคล ท่านก็เลยได้เชิญชวนประชาชน และก็ในหลวง ร.10 ท่านได้ทรงพระกรุณา พระมหากรุณาธิคุณ ช่วยเป็นองค์ประธานสร้างวัดมหาธาตุวชิรมงคล และสร้างเจดีย์พุทธคยาขึ้นมา ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ได้มอบพระบรมสารีริกธาตุเมื่อปี 2562 มาประจำที่วัดพระมหาธาตุวชิรมงคล ได้ให้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้มากราบสักการะ ก็ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง อาตมาก็ขอเชิญชวนญาติโยมพุทธบริษัท พุทธศาสนิกชนทุกท่านได้มากราบไหว้พระมหาธาตุวชิรมงคลที่วัดบางโทงของจังหวัดกระบี่ ขอกราบอนุโมทนาสาธุครับ